ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อแรกที่มีการอัปเดต LINE Technology ใหม่ๆ โดยคุณตีคุณแทนค่ะ และสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ เตรียมไปพบกันได้เลยกับหัวข้อ ex10 LINE API Extension for Developers ค่ะ
สวัสดีครับ ผมหนึ่งสิทธิเทียมเมคานะครับ LINE API Expert นะครับ หรืออีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ผมเป็น Head of Technology นะครับจากบริษัท Image Works นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับชีวิตนักพัฒนา LINE ให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อแรกจะเป็นเรื่องของตัว Developer Tips นะครับ ก็จะเอาประสบการณ์นะครับ แล้วก็ pain point ต่างๆ ที่เราเจอจากการเป็น แอล เอ อี นะครับ LINE API Expert ที่ไปช่วยนักพัฒนาใน Community นะครับ รวมถึงประสบการณ์จากการทำงานจริง ๆ ด้วยนะครับ มีมีจุด pain อะไรนะครับ จะมาแชร์ให้นักพัฒนา ได้รับรู้ แล้วก็มีวิธีการแก้ไขให้ด้วยนะครับ หัวข้อที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของตัว Chat Tools นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินชื่อมันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะตั้งตารอมันอยู่นะครับ Chat Tool คืออะไร Chat Tool ก็คือเครื่องมือนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถใช้ Bot mode และ Chat mode ได้พร้อมกันนะครับใช่ครับ ฟังไม่ผิดแล้วครับ Chat Chat mode นะครับทำงานพร้อมกับ Bot mode ได้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันทำได้ยังไงนะครับ แล้วก็หัวข้อที่ สาม ก็คือตัว ex10 เอ พี ไอ นะครับ ex10 เอ พี ไอ เนี่ย เราขออุบไว้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ติดตามให้ถึงช่วงท้ายให้ได้นะครับว่า ex10 เอ พี ไอ คืออะไร รับรองว่าว้าวแน่นอนนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ What's next ว่าเรากำลังจะทำอะไรต่อไปนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ Developer Tips นะครับ หลักๆ วันนี้เราจะเล่าให้ฟัง สาม เรื่องนะครับ เรื่อง หนึ่ง คือเรื่อง Emoji นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ Image Map นะครับ แล้วก็เรื่องที่ สาม ก็คือตัว Rich Menu นะครับเอาไปดูตัวแรกกันเลยนะครับ Emoji นะครับ Emoji หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ้ยจริง ๆ ตอนนี้เนี่ยใน text message นะครับที่เราใช้ส่งกันอยู่ผ่าน เอ พี ไอ เนี่ยตอนนี้เราสามารถที่จะแนบตัว Emoji เข้าไปได้แล้วนะครับ มี Emoji น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับใส่เข้าไปได้นะครับ ทีนี้ ข้อแตกต่างของมันก็คือว่าถ้าดูจากด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น emoji เป็น text message รูปแบบทั่วๆไปนะครับที่เราใช้งานกันอยู่ มี type เป็น text นะครับ แล้วก็ text เนี่ยก็คือข้อความที่เราต้องการส่งออกไปนะครับ ทีนี้พอเราใส่ emoji เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบแบบด้านด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะมีการระบุ emoji นะครับ เป็น array เข้าไปนะครับ ก็จะยาวยาวยาวแบบนี้หน่อยนะครับ นะครับ ถ้าไปดูตามเอกสารนะครับแล้ว reference เอ พี ไอ เนี่ยก็ระบุว่าเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ emoji นะครับเป็น array เข้าไปนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าเราจะต้องแทนที่นะครับตำแหน่งของ emoji ที่เราต้องการเนี่ย ใส่ด้วย dollar sign เข้าไปนะครับ อยากวาง emoji ไว้ตรงไหน แทนที่ด้วย dollar sign เข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นค่อยมาระบุว่า ตำแหน่ง index ณตำแหน่งต่างๆ ที่เราวางไว้ใน array วางไว้ใน string เนี่ย เราจะแทนที่ด้วย product ไอ ดี และ emoji ไอ ดี อะไรนะครับ อ่าทีนี้ product ไอ ดี และ emoji ไอ ดี คืออะไรนะครับ ใน เอ พี ไอ reference เนี่ยเขาได้ provide list ของ emoji ที่เราสามารถใช้ได้นะครับในในใน text message เนี่ยมีอยู่เยอะมากนะครับประมาณ สี่สิบ กว่าชุดนะครับในแต่ละชุดก็จะมี emoji เกือบเกือบร้อยตัวเลยนะครับมันก็จะมี product ไอ ดี ประกอบอยู่ แล้วก็จะมีเลข emoji ไอ ดี อยู่ข้างๆรูปภาพนะครับเราก็ไปดูว่าโอเคเราอยากใช้รูปไหนใช้ emoji ตัวไหนนะครับแล้วก็ไป copy product ไอ ดี แล้วก็ emoji ไอ ดี มานะครับเอามาใส่ไว้ใน array รูปแบบนี้นะครับเราก็จะได้ข้อความ text message นะครับที่มี emoji อยู่ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปหัวข้อที่ สอง ในส่วนของ image map นะครับ image map เนี่ยก็คือรูปภาพนี่แหละครับ มันคือข้อความที่เป็นรูปภาพนะครับที่เราส่งไปหา user นะครับ แต่มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถที่จะสร้าง action area นะครับให้ user สามารถคลิกพื้นที่ต่างๆ เพื่อทำ action ต่างๆ ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาเน้นวันนี้เนี่ยก็คือว่า ในส่วนของ base ยู อาร์ แอล นะครับ ในส่วนของ action ต่างๆเนี่ยน่าจะพอคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่จะมาเน้นย้ำวันนี้ก็คือเรื่องของ base ยู อาร์ แอล นะครับ base ยู อาร์ แอล ของ image map message นะครับ ไม่ใช่ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพนะครับ ไม่ใช่ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพที่เราจะใช้นะครับ การที่เราจะใส่รูปภาพเข้าไปใน image map ได้นะครับ มันมีวิธีการอยู่แบบนี้ครับ นะครับ สมมุติว่าเราต้องการรูปภาพหนึ่งรูปนะครับ เราจะต้องเตรียมภาพนั้นน่ะให้ได้ ห้า ขนาดก่อนนะครับ มีขนาดอะไรบ้าง มี สองร้อยสี่สิบ นะครับ สามร้อย สี่ร้อยหกสิบ นะครับ เจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับ เราต้องเตรียมภาพเดียวกันเนี่ย ทั้งหมด ห้า ไซส์นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ อัปโหลดขึ้นไปยังไม่พอนะครับ วิธีการตั้งชื่อรูปเนี่ยก็สำคัญนะครับ LINE เนี่ยมีวิธีการดึงรูปภาพไปใช้ ตาม device ของ user นะครับ หมายความว่าถ้า user คนนั้นเนี่ยใช้ device เล็กนะครับ มันก็จะดึงภาพเล็กไปนะครับ ถ้าเป็น device หน้าจอใหญ่ก็จะดึงภาพใหญ่ไป โดยที่ วิธีการดึงเนี่ยมันจะดึงตาม base ยู อาร์ แอล ที่เรากำหนด แล้วก็ slash ตามด้วยขนาดของรูปภาพ โดยที่ไม่มีนามสกุลของรูปภาพนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่มีนามสกุลนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เราบอกว่าเราอัปโหลดรูปภาพไว้ที่ domain dot com slash path slash image นะครับ ความหมายของมันก็คือว่า สมมุติ device หน้าจอเล็กนะครับ ขนาด สี่ร้อย นะครับ มันก็จะเอา base ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไป slash ด้วย สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ไม่มีนามสกุลนะครับ แล้วก็ LINE ก็จะดึงรูปตาม ยู อาร์ แอล อันนี้ไปนะครับ ผลที่ได้ก็คือว่าเราก็ต้องเตรียมนะครับรูปภาพ หนึ่งรูปเนี่ยเตรียมให้ได้ ห้า ขนาดทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ ค่อยเอา base ยู อาร์ แอล ไปใช้ในการส่งข้อความหา user นะครับ พอเราได้ JSON รูปแบบหน้าตาแบบนี้มาแล้ว เราก็จะสามารถส่งข้อความรูปร่างหน้าตาตามที่เห็นในมุมล่างขวาได้นะครับ อันนี้คือวิธีการทำ base ยู อาร์ แอล ของ image map นะครับ โอเค พอถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผมก็ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ ชื่อว่า ex ten dot text นะครับ เว็บนี้ดียังไงนะครับ เว็บนี้เนี่ยจะเป็นเว็บที่รวบรวมนะครับ เครื่องมือเหล่านี้แหละที่ช่วยให้นักพัฒนาง่ายขึ้นนะครับทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ มันมีอะไรอยู่บ้าง หลักๆที่เล่าไปแล้วเนี่ย อย่างเช่น text message ที่มี emoji อยู่นะครับ การที่เราจะต้องไปสร้าง text message แล้วก็มานั่งค้นหา product ไอ ดี แนบ emoji ไอ ดี เข้าไปใน array index ให้ถูกต้อง โอ้ยยุ่งยากนะครับ ก็เว็บตัวนี้มันจะมี tool ช่วยให้เราสามารถคลิก browse เลือก emoji ที่ต้องการ แล้วก็แนบเข้าไปใน text message ได้เลยนะครับ รวมไปถึงเรื่อง image map นะครับ เราก็สามารถที่จะ browse เลือกรูปนะครับ คลิก area ทำ action ต่างๆนะครับ เมื่อกด process เนี่ย ตัวเว็บตัวนี้มันจะอัปโหลดรูปไปให้เราอัตโนมัติ host ให้เราอัตโนมัติ resize ให้ แล้วก็ gen ออกมาเป็น JSON ที่เราสามารถเอาไปใช้เป็น image map message ได้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆ ยังมี tools อื่นๆนะครับที่สามารถเข้าไปลองเล่นได้นะครับ มีหลายตัวเลย มีตัวที่สามารถที่จะทำ rich menu นะครับ edit rich menu หรือการ multicast ข้อความพร้อมๆกันได้มากกว่า ห้าร้อย ยู ไอ ดี นะครับ ก็อันนี้เป็นเครื่องมือเล็กๆ ที่ช่วยให้นักพัฒนาสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น มีความสุขขึ้นนะครับ ก็ลองไปติดตามกันดูที่ ex ten dot text นะครับ โอเค หัวข้อสำคัญหัวข้อที่สองนะครับ เรื่อง Chat Tools นะครับ ก็แน่นอนว่าตัวนี้เข้าใจว่านักพัฒนา LINE หลายๆคนนะครับ น่าจะรอตัวนี้อยู่เลยนะครับ Chat Tool มีที่มาที่ไปยังไงนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับว่า Chat Tool มันมาแก้ปัญหาอะไรนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เวลาที่เราพัฒนาเกี่ยวกับ LINE เอ พี ไอ นะครับ มันก็จะมี response mode อยู่สองโหมด ก็คือ bot mode นะครับ แล้วก็ chat mode เนาะสองโหมดนี้มันทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำถ้าเราใช้งาน bot mode นะครับแอดมินที่เคยตอบลูกค้าอยู่ จะไม่สามารถใช้งานแชทได้นะครับ ในขณะเดียวกันในทางกลับกัน ถ้าเราต้องการให้แอดมินสามารถที่จะพิมพ์โต้ตอบกับลูกค้าได้นะครับบอทมันก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็น pain pain หนึ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ คนนะครับ หรือธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจยังรีรอที่จะใช้แชทบอทอยู่ เพราะว่ามันแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่สามารถที่จะแชทคุยกับลูกค้าได้นะครับ เมื่อต้นปีนะครับผมเคยเขียนบทความบทความหนึ่งเอาไว้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำยังไงให้ LINE เนี่ยสามารถใช้ bot mode และ chat mode พร้อม ๆ กันได้นะครับ ก็มีคนเข้ามาให้ความสนใจบทความนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากสถิติเนี่ยเรียกว่าเป็นบทความที่ฮิตตลอดกาลเลยนะครับทำให้เห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย pain จุดนี้เป็น pain ที่ใหญ่มากนะครับสำหรับนักพัฒนา LINE นะครับ เราก็เลยพัฒนา platform ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราเปิด Open Beta มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้ใช้งานได้แล้วนะครับ เอ่อ ex ten Chat Tool นะครับ ก็เปิดให้นักพัฒนาเนี่ยสามารถเข้าไปใช้งานได้ฟรีๆนะครับ เพียงแค่ล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็ตั้งค่า Channel ที่ต้องการใช้แชทนะครับ แชท channel ที่เป็นบอทอยู่นะครับ ตัว webhook ก็จะยังคงทำงานตามปกตินะครับ แต่เราจะมีหน้าจอให้สามารถเข้ามาแอดมินเข้ามาแชทกับลูกค้าได้ผ่าน tool ตัวนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับก็เข้ามาตั้งค่า Channel ที่ต้องการใช้นะครับ ใส่ Channel ไอ ดี Channel Secret Access Token อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกนะครับมันสามารถเลือกโหมดได้ว่า เอ้ยไอ Chat Tool ตัวนี้เราต้องการให้เอ่อเอ่อเซิร์ฟบอทเนี่ยมันคุยกับ bot server เราโดยตรงนะครับ หรือจะใช้งานร่วมกับ Dialogflow ก็ได้นะครับ ถ้าใครตั้งเซิร์ฟเวอร์เองก็เลือกโหมดที่เป็น bot mode นะครับที่เป็น bot server นะครับ ถ้าใครใช้งานผ่าน Dialogflow นะครับ ก็เลือกตัวที่เป็น Dialogflow นะครับ สามารถใช้งานได้สองทั้งทั้งสองโหมดนะครับ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะ provide ตัว endpoint ให้นะครับ วิธีการใช้งานหลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ แค่ copy ยู อาร์ แอล ตัวนี้ไปนะครับ เอาไป set up ใน webhook ยู อาร์ แอล ของ Messaging เอ พี ไอ นะครับ จากเดิมที่เคยใช้งานอยู่อาจจะต่อตรงไปที่bot server ของตัวเองนะครับ หรือต่อไปเข้า integration ของตัว Dialogflow นะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ตัว ยู อาร์ แอล ของ Chat Tool ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทันทีที่มี user ทักเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอทหรือแอดมินนะครับ สามารถคุยกับลูกค้าคนนั้นได้ทันทีนะครับ ในหน้าจอนี้จะเห็นว่า ทันทีที่ user ทักเข้ามาเนี่ยครับบอทก็จะทำงานทันที ถ้าเราตั้งบอทเอาไว้เนาะ user ทักทายสวัสดีเข้ามาบอทก็โต้ตอบกลับไปอัตโนมัติ ในขณะเดียวกันแอดมินก็เห็นสิ่งที่ลูกค้าพิมพ์ และเห็นสิ่งที่บอทโต้ตอบกับลูกค้าเข้าไปด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันตัวแอดมินเองก็สามารถที่จะคุยโต้ตอบกลับไปหาลูกค้าได้ทันทีนะครับ ซึ่ง ข้อดีจุดหนึ่งก็คือว่าถ้าแอดมินมอนิเตอร์อยู่หน้าจอเนี่ยและสามารถตอบกลับข้อความลูกค้าได้ภายใน สามสิบ วินาทีเนี่ย ตัวระบบก็จะใช้ Reply Token ให้อัตโนมัตินะครับ แปลว่า ทุกๆ ข้อความที่แอดมินพิมพ์ตอบกลับไปภายใน สามสิบ วินาทีเนี่ย ไม่เสียเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอบช้ากว่านั้นมันจะใช้วิธีการ push message ออกไปแทนนะครับก็อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวแอดมินเองเนี่ยยังสามารถที่จะแนบรูปนะครับ ส่งรูปส่งไฟล์นะครับหาลูกค้าได้ โดยเมื่อมีการส่งไฟล์เนี่ยระบบจะทำการ host ไฟล์ แล้วก็ gen เป็น ยู อาร์ แอล นะครับส่งให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาของนักพัฒนาที่ไม่สามารถส่งไฟล์ให้ลูกค้าผ่านตัว Messaging เอ พี ไอ ได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการส่งรูปนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์หาลูกค้านะครับ ระบบก็จะ gen ลิงก์ออกมาให้ สิ่งที่ลูกค้าจะเห็นก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเห็นรูปตามที่แอดมินส่งนะครับ ส่วนไฟล์เนี่ยก็จะเป็นลิงก์ให้กดดาวน์โหลดดูไฟล์ได้เลยนะครับ นะครับก็เช่นเดียวกันครับ ตัวระบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้งานได้ผ่านตัว ex เท็น ดอท Tech นะครับ ล็อกอินเข้าไปด้วย LINE Account ของตัวเอง แล้วก็ Set up Channel ใช้งานได้ทันทีนะครับ โอเคครับ มาถึงหัวข้อที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะครับ ก็ตัว ex10 เอ พี ไอ นะครับ ex10 เอ พี ไอ คืออะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ขออนุญาตเล่า flow เดิมนะครับของนักพัฒนา LINE เอ พี ไอ ก่อนเนาะ เดิมเนี่ยเรารับ webhook จาก LINE มาเนี่ยไอตัว bot server ของเราเนี่ยก็จะทำการรับ request มา แล้วก็เอาไป process นะครับ ซึ่งวิธีการ process ก็แตกต่างกันไปตามธุรกิจแต่ละของบอทแต่ละตัวเนาะยกตัวอย่างเช่น การทำ detect intent analysis ของข้อความที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาว่าลูกค้ามีความต้องการอะไรนะครับ บางคนอาจจะไปใช้ Dialog Flow หรือบางคนอาจจะตั้ง เอ็น แอล พี ขึ้นมาเพื่อประมวลผลข้อความเองก็ได้ รวมไปถึงการ process ตัว image processing นะครับทำเรื่อง object detection นะครับว่าในรูปเนี่ยมีเป็นคนเป็นหมาเป็นแมว เป็นรถยนต์อะไรต่างๆนะครับทำเรื่อง โอ ซี อาร์ ในการที่จะ extract ตัวข้อความออกมาจากรูปนะครับเป็นต้น กระบวนการพวกนี้ครับก็สำหรับนักพัฒนามือใหม่ก็เป็นสิ่งที่ยากนะครับเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น blocker ในการพัฒนาเลยทีเดียวนะครับ เราก็เลย นำเสนอวิธีการใหม่นะครับ เรามีตัว ex10 ตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยนะครับ นักพัฒนาดูแลเฉพาะในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองที่ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับในส่วนของการ process ข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ detect intent นะครับ การทำ intent analysis การทำ โอ ซี อาร์ object detection อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ex10 เอ พี ไอ นะครับ สิ่งที่ได้ได้ไปจากตรงนี้ก็คือว่า เดิมเนี่ยจากที่ LINE ส่งข้อความ webhook request ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณโดยตรงนะครับ ต่อไปให้ เราส่ง webhook request นะครับเข้ามาผ่านตัว ex10 ตรงนี้ก่อนนะครับ ระบบจะทำการแนบ property เพิ่มเติมเข้าไปใน webhook request ให้นะครับ เป็นยังไงลองดูรูปแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างตัวแรกนะครับ สมมุติว่าสำหรับคนที่เคยใช้งานตัว Dialog Flow อยู่เนาะ มันจะมี pain point อยู่ตัวหนึ่ง ก็คือว่า Dialog Flow เนี่ยมันรองรับเฉพาะ event ที่เป็น text message อย่างเดียวนะครับ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความไป Dialog Flow สามารถที่จะโต้ตอบได้ แต่เมื่อเราใช้ interaction ที่เป็น postback ยกตัวอย่างเช่น postback นะครับ หรือว่า follow follow event เนี่ย เวลาที่มีคน add เพื่อนเข้ามา add bot เข้ามาเนี่ย Dialog Flow มันไม่รู้ มันไม่เข้าใจ มันไม่สามารถที่จะโต้ตอบได้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำ อย่างในรูปนี้ครับ สมมติว่าเราต้องการทำให้ user คลิกเลือก เพื่อที่จะเลือกวันที่ผ่านตัว postback action นะครับของ Date Time Picker ที่ LINE provide ให้นะครับ user สามารถเลือกวันที่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Postback event ที่เกิดขึ้น Dialogflow มันไม่สามารถที่จะ handle ได้นะครับ สิ่งที่นักพัฒนาจะต้องทำก็คือต้องไปเขียนโค้ดนะครับเพื่อ convert ตัว postback event ตัวเนี้ยนะครับไปให้ Dialogflow เข้าใจนะครับ มันก็จะมีขั้นตอนในการทำ ทำ Xline signature ใหม่เพื่อส่งให้ Dialogflow จะต้อง convert ตัว postback message ไปเป็น text message เพื่อให้ Dialogflow เข้าใจ กระบวนการพวกนี้ครับนักพัฒนามือใหม่แน่นอนว่าอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญมากพอที่จะทำงานพวกนี้ได้นะครับ สิ่งที่เรา provide ให้ก็คือ หลังจากที่คุณเข้าไปที่หน้า setting ของ channel นะครับ มันจะมี option อยู่ถ้าคุณเลือกใช้งาน Dialogflow นะครับ มันจะมี option convert non-text event นะครับ ไปที่ Dialogflow ให้อัตโนมัติเลย หลังจากนี้หมายความว่าทุกๆ event ที่ไม่ใช่ text ไม่ว่าจะเป็น postback event follow event หรือแม้แต่ตัว event ที่เกี่ยวกับ message เอ่อ image อะไรต่างๆ มันสามารถที่จะ convert เอ่อ convert นะครับไปที่ Dialogflow ให้อัตโนมัตินะครับ คุณไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียวนะครับ แค่มาติ๊ก option ตัวนี้นะครับภายใต้หัวข้อ Dialogflow เท่านั้นเองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ หลังจากที่เราติ๊กเลือกนะครับ ติ๊กเลือก option convert ไปที่ Dialogflow แล้วนะครับ ฝั่ง Dialogflow เองเนี่ยเราก็แค่ไป set set up ในส่วนของ training phrase นะครับให้เป็นรูปแบบวันที่รูปแบบแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราส่ง postback event ที่เป็น date time picker เข้าไปเนี่ย เราก็แค่ไป set up ใน Dialogflow แบบนี้มันก็จะสามารถทำงานต่อได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างอันนี้กันนะครับ จะเห็นว่าเราให้ user นะครับเลือกวันที่นะครับที่ต้องการนะครับ มันก็จะส่งเป็น postback event ไปให้ Dialogflow นะครับ Dialogflow ก็สามารถที่จะเข้าใจข้อมูลที่ลูกค้าส่งมา แล้วก็ process ต่อได้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น messaging A P I extension นะครับที่เกริ่นไปแล้วนะครับ มาดูว่ามันคืออะไรนะครับ ปกติแล้ว messaging A P I จะส่ง webhook request หน้าตาแบบนี้มาให้เรานะครับ ก็จะมีในส่วนของ event เนี่ยก็จะมี reply token มี type มาบอกว่า message type อะไรนะครับ แล้วก็มีตัว message เนี่ยเป็นตัวบอกว่าโอเค content ที่ลูกค้าส่งมาเป็น text message หรือเป็นรูปเป็น voice และอะไรอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือรูปแบบมาตรฐานที่ LINE ส่ง webhook request มาให้เรานะครับ จะดีกว่าไหม ถ้าทุกๆ text message ที่ส่งเข้ามานะครับ เราแนบ intent analysis ให้เลยว่า ข้อความที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาเนี่ย มันคือข้อความอะไรลูกค้า intent ของเขาต้องการทำอะไรนะครับ เราไม่ต้องไปทำ dialog flow เองละ ไม่ต้องไปเขียน fulfillment เองละนะครับ มันสามารถที่จะช่วยบอกคุณได้ตั้งแต่ที่คุณได้รับ webhook request เลยว่าลูกค้าคนนี้พิมพ์ข้อความอะไรมา และ intent ของเขาคือต้องการทำอะไรนะครับ หรือจากฝั่งขวานะครับ ถ้าสมมติลูกค้าส่งรูปภาพเข้ามาล่ะ ในรูปภาพนั้นเราสามารถที่จะ detect object ในรูปให้ได้เลยว่า ลูกค้าส่งรูปที่มีคนมานะ ลูกค้าส่งรูปที่มีรถยนต์มานะ หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าส่งรูปป้ายทะเบียนที่มีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามานะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังจะทำในส่วนของ ex10 เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ทำตัวอย่างออกมาแล้วบางส่วนนะครับ ไปดูกันนะครับ เราได้รับความร่วมมือจากพี่วินนะครับ เป็น แอล เอ อี อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าของบอทน้อยนะครับ และบอทน้อยเองเนี่ยก็มี Open เอ พี ไอ ให้เราใช้งานนะครับ Open เอ พี ไอ ที่บอทน้อย provide ให้เราใช้งานเนี่ยมีมีสองตัวเนอะมีตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว e-commerce intent analysis ก็คือสามารถวิเคราะห์ intent ที่เกี่ยวกับ e-commerce ได้ รวมถึงอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ sentiment นะครับ เราหยิบมาตัวหนึ่งมาลองทำให้ดูก็คือว่าเป็นตัว detect intent ที่เกี่ยวกับ e-commerce นะครับ แปลว่าทุกๆข้อความที่ user พิมพ์เข้ามาในแชทบอทเนาะผ่านเข้ามาทาง webhook จนมาถึง ex10 เนี่ย ตัว ex10 เอ พี ไอ จะเพิ่มนะครับ เพิ่ม property ที่เกี่ยวกับตัว intent analysis กลับไปให้นะครับ แปลว่าคุณจะรู้ทันทีว่าข้อความที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามานั้นคืออะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่บน ex10 เอ พี ไอ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ex10 เอ พี ไอ เราไม่ได้ต้องการทำ เอ พี ไอ พวกนี้เองทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าจริงๆ มันยังมีงานอีกมากที่น่าสนใจที่อยู่บน Messaging เอ พี ไอ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าส่งรูปสลิปมานะครับ ทุกวันนี้หลายๆคนจะต้องไปทำเรื่อง Slip Verification เองว่าใบเสร็จรับเงินตัวนี้ถูกต้องไหมนะครับ จะดีกว่าไหมถ้าแบงก์หรือธนาคารเข้ามาช่วยทำ เอ พี ไอ ตัวนี้ให้นะครับ หรือบางคนบอกว่าใช้รูปภาพบัตรประชาชนนะครับ มีการทำ ไอ ดี verification จากรูปบัตรประชาชน จะดีกว่าไหมถ้าเรามี third party partner นะครับที่เข้ามาช่วยทำ เอ พี ไอ พวกนี้ในการ verify ตัวตน หรือแม้กระทั่งการได้รับ voice message มาจะดีจะดีกว่าไหมถ้า voice พวกนั้นสามารถแปลงเป็น text ให้เลยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปเขียนโค้ดสักบรรทัดเดียวนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปก็คือว่าตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับตัว ex10 เอ พี ไอ นะครับเปิดให้ใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับ และเฟสถัดไปนะครับเราจะมีเฟสที่เป็น Premium เอ พี ไอ นะครับที่partner ต่างๆ สามารถเข้ามาร่วมกับเรานะครับ ร่วมกันพัฒนา Third Party เอ พี ไอ Third Party Service ที่จะช่วยให้ชีวิตของนักพัฒนา LINE เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือในอนาคตเราก็จะมีเรื่องของตัว เอ พี ไอ Store นะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาเลือกซื้อบริการที่เป็น Freemium Service ผ่านตัวระบบ ex10 เอ พี ไอ ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากฝากไว้สำหรับนักพัฒนานะครับที่ สนใจนะครับ ในการที่จะเข้ามาช่วยการพัฒนา service พวกนี้เนาะนะครับกับอีกมุมหนึ่งนะครับ ในฐานะของตัว แอล เอ อี เองนะครับ LINE API Expert เนี่ยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักพัฒนาที่ทั้งที่อยู่ใน community อยู่แล้วนะครับหรือมีเพื่อนๆในวงการที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับก็อยากเชิญชวนให้เข้ามาจอยในส่วนของตัว Facebook Developer Group นะครับของของเอ่อ LINE Thailand เนี่ยเรามี นักพัฒนาที่อยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันตอบคำถามนะครับแล้วก็ เวลาใครติดปัญหาอะไรเนี่ยก็เข้ามาโพสต์คำถามไว้ในกลุ่มได้เลยนะครับก็จะมีคนเข้ามาช่วยตอบคำถามเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของตัว LINE API Expert เองนะครับตอนนี้เนี่ย เรามีในไทยอยู่ทั้งหมดห้าท่านนะครับมีผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะครับมีพี่วินจากบอทน้อยนะครับมีคุณเอกคุณก๊อฟแล้วก็คุณไม้นะครับพวกเราห้าคนเนี่ย ก็หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นวนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมานะครับใน community กันบ้างแล้วนะครับ แต่จะเห็นว่า ไม่เพียงพอนะครับไม่เพียงพอต่อความต้องการของของชุมชนนักพัฒนาเรานะครับบางครั้งมี มีคำถามหรือว่ามีปัญหาเข้ามาใน community เนี่ย ก็หลายๆคำถามก็อาจจะตอบช้าบ้างหรือว่ายังไม่มีคนเข้าไปช่วยกันตอบบ้างนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คืออยากเชิญชวนนะครับให้นักพัฒนาที่มีความคุ้นเคยนะครับกับ LINE API อยู่แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยกัน contribute นะครับเข้ามาช่วยกันตอบคำถามหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน community นะครับ ยิ่งเรา ให้มากเท่าไหร่นะครับ ชุมชนนักพัฒนาเราก็จะมีความ เรียกว่าเติบโตมากขึ้นนะครับแล้วในขณะที่เรา ช่วยคนอื่นตอบคำถามเนี่ย ตัวเราเองก็ได้ย้ำในสิ่งที่เรารู้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่รู้อะไรนะครับก็จะช่วยให้เราเองเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันกับกับชุมชนนักพัฒนาด้วยนะครับดังนั้นอยากเชิญชวนนะครับใครที่ สนใจนะครับอยากจะเข้ามาช่วยจอยในส่วนของ แอล เอ อี นะครับ LINE API Expert นะครับ ทาง LINE เปิดรับนะครับเปิดกว้างมากนะครับใครที่สนใจในเทคนิคมีแล้วนะครับส่วนที่สองคือแค่เข้ามาช่วยช่วย Community นะครับเข้ามา contribute เข้ามาช่วยตอบคำถามหรือแม้กระทั่งใครมีความสามารถในการเขียนบทความเผยแพร่ประสบการณ์หรือว่าคอนเทนต์ที่ตัวเองเคยทำนะครับก็เอามาแชร์กันในกลุ่มแล้วเดี๋ยวทาง LINE เองเนี่ยเขาก็จะมีแมวมองมาคอยสอดส่องอยู่นะครับถ้าใคร สนใจอยากมาจอยกับเราก็เราหวังว่าจะเจอ แอล อี คนที่หกเร็วๆนี้ครับผมขอบคุณครับ